สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Cereal ใส่ไข่ครับวันนี้ครับ ผมมีเรื่องราวที่น่าท้าทายเรามาหนุนใจเรานะครับ เรื่องราวมีอย่างนี้ครับ มีการทดสอบมีการทำวิจัยนะครับในแคนาดาครับถึงอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นระหว่างรถยนต์กับรถไฟครับที่ชนกันบ่อยครั้ง นะครับผู้อำนวยการที่เกี่ยวกับเรื่อง การป้องกันสาธารณภัยของแคนาดาได้พูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่า สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของคนที่นั่นเนี่ยพอได้ยินเสียงหวูดรถไฟดังวูดนี่นะครับมันเร้าให้ตัวเองลุกขึ้นอยากจะเสี่ยงครับว่าจะสามารถขับผ่านไอ้รถไอ้ที่มันแผงกั้นนะครับแล้วก็มีแสงไฟเตือนด้วยมีเสียงระฆังดังด้วย เขาทุกคนนะครับ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ บอกว่าจะสามารถวิ่งทะลุผ่านไปได้ครับโอ้โหมันจะบ้าอะไรขนาดนั้นนะฮะ แล้วสุดท้ายก็พบว่าการที่เขาคิดว่าเขาสามารถลอดช่องผ่านไปได้เนี่ยไม่เคยมีใครผ่านไปได้กว่าครึ่งอะนะครับ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับ ก็ต้องบอกว่านี่คงเป็นเรื่องราวอันน่าโศกสลดนะครับที่เกิดขึ้นที่แคนาดาเรื่องราวนี้ทำให้ผมหัวระลึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นที่พระคัมภีร์ท้าทายและสอนเราครับคำอธิษฐานของพระเยซูในมัทธิวบทที่หกข้อสิบสามบอกว่าและขออย่านำข้าพระองค์เข้าไปในการทดลองแต่ขอให้พ้นจากซึ่งชั่วร้าย บรูซ วิลกินสันนะครับเขียนในหนังสือว่าขออวยพรข้าพระองค์นะครับในคำอธิษฐานของยาเบสบรูซ วิลกินสันพูดว่าทุกวันนี้ที่คริสเตียนล้มลงกับการทดลอง เพราะว่าคริสเตียนเจอการทดลองมากเกินไปครับ พระเยซูจึงสอนให้เรา ปฏิเสธหรือไม่ต้องเข้าไปสู่การทดลองก็ดีนะครับ อย่าเป็นเหมือนกับคนแคนาดาคนนี้พอได้ยินเสียงการทดลองปุ๊บแหมมันท้าทายจริงๆต้องขับรถฝ่า ผ่านรถไฟไปให้ได้ สุดท้ายก็น่าเศร้าครับผ่านไม่ได้ ทุกวันนี้เราเองเสี่ยงเกินไปเอาชีวิตไปเสี่ยงเกินไปกับการทดลองครับ คิดว่าเราแน่นะคิดว่าการทดลองเราอย่าผ่านได้ผ่านได้ผ่านได้สุดท้ายเราพ่ายแพ้ครับ พระเยซูจึงสอนเคล็ดลับการมีชีวิตคริสเตียนอย่างพวกเราครับ ก็คือไม่ต้องเจอนะครับจะไม่ต้องพ่ายแพ้ไม่ต้องล้มลงก็ขอทุกวันครับว่าขอให้พ้นจากการทดลองพ้นจากสิ่งชั่วร้ายอย่าคิดว่าเราแน่ครับอย่าคิดว่าเราแจ๋วพอขับได้ผ่านแน่นอน เหมือนคนแคนาดาคนนั้น ขอให้บทเรียนนี้ท้าทายเราครับให้เป็นคำอธิษฐานทุกวันครับขออย่านำข้าพระองค์เข้าไป ในการทดลองเพื่อเราจะไม่พ่ายแพ้ และล้มเหลวกับชีวิตทุกวันครับ ผมหวังใจว่าบทเรียนนี้สถิตินี้เราจะไม่ถูกนับเป็นส่วนหนึ่งของ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่เราได้ยินเสียงหวูดเตือนใจเราแล้วเราจะหยุดฟังครับแล้วก็ตัดสินใจว่าเราจะไม่เข้าไปครับ เราจะไม่เข้าไปเกี่ยวข้องกับการทดลอง พบกับรายการ Cereal ใส่ไข่ได้ใหม่ครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ